นะครับได้รู้จักกับท่านรัฐมนตรีปุ้ย ของพวกท่านทุกคนที่เป็นที่รักของพวกท่านทุกคนเนี่ยก็มีการพูดคุยกันตลอดเวลา เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาประเทศไทยนะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดผมว่าวันนี้เรามาดูที่ จังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับท่านเองท่านก็ชวนให้ผมมาดู ว่าเราจะช่วยกันพัฒนายกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้อง ทุกคนที่นี่ได้อย่างไร เราทำงานกันมา7 เดือนแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นที่ประจักษ์ดีอยู่แล้วว่ารัฐบาลนี้ให้ความสำคัญกับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับโดยที่มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มีท่านรัฐมนตรีหลากหลายกระทรวงมาในวันนี้นะครับ ซึ่งเรามาดูแล้วก็มายืนยันว่า จริงๆแล้วเนี่ย ยังไงเพชร ก็เป็นเพชรเสมอนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้ใช้ความสำคัญแล้วก็จะเดินหน้าต่อไปที่จะพัฒนาเมือง นครศรีธรรมราชให้เป็นเมืองหลัก สมกับที่มี วัฒนธรรมมีประเพณีมีอาหารมีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายนะครับ ผมขอเรียนอย่างนี้ครับว่าที่มาที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะมามากกว่า1 วันแต่แน่นอนครับถ้าเกิดคอยเวลาให้มันมายาวๆเนี่ยมันก็คงใช้เวลาอีกนานกว่าจะมาได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้การที่มาจังหวัดนี้แค่วันเดียวเนี่ยก็พอจะเห็นว่าปัญหาคืออะไรแล้วก็เราต้องกลับไปทำการบ้านกันอย่างไรบ้างนะครับเรื่องอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของสนามบินเห็นด้วยเลยครับว่าศักยภาพสูงยังไงก็ต้องเปิดให้มีการเดินทางระหว่างประเทศครับ ผมเข้าใจว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากสิงคโปร์แล้วก็จากมาเลเซียเข้ามา ท่องเที่ยวที่จังหวัดนี้เยอะมากนะครับเรายังไม่ ได้เตรียมความพร้อมในแง่ของสนามบินแต่ว่า แน่นอนครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมอยู่ที่นี้ก็จะกลับไปทำการบ้าน ไม่ใช่แค่เตรียมการเปิดสำหรับการเดินทางระหว่างประเทศอย่างเดียวเรื่องของการขยายรันเวย์ให้ยาวขึ้นรองรับเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่ขึ้นสามารถทำให้เครื่องบินที่มีขนาด ความจุ200คนบินมาลงได้จาก หลายๆประเทศในทวีปเอเชียเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเดียวซึ่งเราให้ความสำคัญ วันนี้ท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวมาก็จะเอาเรื่องของการท่องเที่ยวที่เกี่ยวโยงกับเรื่องของทางศาสนาทางวัฒนธรรมไปศึกษาและขยายผลต่อว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนรู้จัก จังหวัดนครศรีธรรมราชได้ดีขึ้นเรื่องของการเกษตรก็เป็นเรื่องสำคัญ ผมทราบมาว่าที่นี่เนี่ยมีการปลูกยางเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็บังเอิญเป็นจังหวะที่ดีที่มาตอนนี้เนี่ยในช่วง7 เดือนที่ผ่านมาในราคายางก็ขึ้นไปอย่างต่อเนื่องผมก็หวังว่าเราจะช่วยกันทำงานต่อไปเพื่อที่จะรักษาระดับราคายางให้สูงอย่างนี้อย่างต่อไปครับ เรื่องของปัญหาความยากจน เรื่องของปัญหาความเหลื่อมล้ำต่างๆเนี่ย ผมเชื่อว่ามีอยู่หลากหลายมิตินะครับวันนี้ ท่านมีผู้แทนที่ เป็นผู้หญิงตัวเล็กใจใหญ่ ได้มาดูแลกระทรวงที่สำคัญคือกระทรวงอุตสาหกรรม นะครับถือว่าเป็นกระทรวงที่ใหญ่กระทรวงหนึ่งเลยนะครับแล้วท่านเองท่านก็มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลักของประเทศเพราะฉะนั้นผมมั่นใจครับว่าจังหวัดนี้จะถูกพัฒนาไปสู่ศักยภาพที่เขาสามารถไปถึงได้ครับ ยังมีอีกหลายๆมิตินะครับที่ทางรัฐบาลพยายามจะทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้หนี้นอกระบบผมก็อยากจะ ขอความกรุณาว่า ถ้าท่านใดเป็นหนี้นอกระบบเนี่ยนะครับเรามี ระบบในการที่เข้ามาแจ้งแล้วก็ให้ทางเจ้าหนี้กับลูกหนี้พบกันโดยมีเจ้าที่กระทรวงการคลังมีเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงและก็ฝ่ายความปกครองเข้ามาช่วยดูแลทำให้เรามีการแก้ไขปัญหาหนี้สินได้ก็อยากจะขอวิงวอนนะครับว่าถ้าเกิดท่านมีปัญหาเหล่านี้ก็อย่าได้นิ่งนอนอย่าได้กลัวอิทธิพลนะครับบ้านเมืองมีขื่อมีแปรเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะดูแลท่านทำงานมาเหนื่อยแทบตายแต่ต้องมาจ่ายดอกเบี้ยมหาโหดผมเชื่อว่าเป็นเรื่องอะไรที่พวกเราทุกคนรับไม่ได้แล้วก็อยากจะให้มันหมดไปจากสังคมไทยนะครับ ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวไปว่า จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย เป็นเมืองรองมาแต่ว่าเราอยากให้เป็นเมืองหลักแต่ผมอยากจะขอพูดอย่างนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่ใหญ่มากนะครับและมีศักยภาพสูงมาก มีสสอยู่ถึง10ท่าน นะครับเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดจังหวัดหนึ่งในภาคใต้จริงๆแล้วเนี่ยไม่เคยเป็นเมืองรองนะครับเป็นเมืองหลักที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่จากรัฐบาลให้มากขึ้น อย่างที่ผมเรียนครับทำงานมาแล้ว7เดือนนะครับรวบรวมข้อมูลมาเยอะมากแล้ว วันนี้ได้มาพบปะกับพี่น้อง จากวันนี้เป็นต้นไปเราเริ่มนับหนึ่งดีกว่านะครับว่าเราจะขุดศักยภาพของจังหวัดนครศรีธรรมราชมาได้มากน้อยขนาดไหน การเยือนครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับแต่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายไม่เกินอีก6เดือนจะกลับมาอีกครับแล้วมาดูความคืบหน้าของการทำงานทุกคนครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านนายกยังคงอยู่บนเวทีนะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านคณะผู้บริหารด้านหน้านะคะแถวหน้าค่ะถ่ายภาพร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
เราจะเริ่มต้นนับหนึ่งไปด้วยกันนะคะตามที่ท่านนายกได้บอกเอาไว้ค่ะเป็นคำมั่นสัญญากับพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
และ 6 เดือนข้างหน้า นายกจะกลับมาที่นครศรีธรรมราชอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เราถ่ายภาพนะครับเป็นที่ระลึกเอาไว้ครับวันนี้นะครับครั้งแรกครับที่ท่านเดินทางมาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับท่านนายกรัฐมนตรี
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านด้านบนเวทีครับเดี๋ยวเราขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเรียนเชิญทุกท่านด้านบนเวทีครับ
ค่ะ
ด้านล่างนะครับ
เรียนเชิญค่ะ
เพื่อที่จะถ่ายภาพร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
และตอนนี้พี่น้องประชาชนทุกท่านยืนขึ้นเลยค่ะ เราจะถ่ายภาพร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
2,000 กว่าชีวิตในห้องนี้และอีกหลายพันที่อยู่ด้านนอก
ค่ะ
เพราะเก้าอี้ไม่พอจริงๆวันนี้เป็นความตั้งใจของคนนครศรีธรรมราชที่จะมาต้อนรับผู้นำสูงสุดของประเทศไทยท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านเศรษฐาทวีสินครับ
ค่ะและต่อไปนะคะเราจะเป็นเมืองหลักเป็นเมืองน่าเที่ยวค่ะ ขออนุญาตบันทึกภาพร่วมกันนะคะพี่น้องด้านหลังยืนขึ้นได้เลยนะคะ
ยืนแล้วยิ้มด้วย เรียบร้อยนะครับขอบพระคุณมากๆครับเดี๋ยวหลังจากนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีจะได้พบปะนะครับพี่น้องประชาชนและเยี่ยมชมในส่วนของบูธนิทรรศการครับขอเสียงพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
วันนี้มาต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวค่ะ นี่คือความตั้งใจของพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะอีกหนึ่งจุดค่ะที่อยากจะให้ท่านนายกรัฐมนตรีมาเยือนและพี่น้องก็มีความตั้งใจมาต้อนรับกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยทีเดียวค่ะ
ครับ นะครับวันนี้ได้ถ่ายภาพร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีของเราครับนี่นะครับวันนี้ตั้งใจกันจริงๆนะมารอคอยกันอยู่นะฮะ
ก็มีดอกไม้นะคะที่มอบให้เป็นกำลังใจให้กับท่านนายกค่ะ
ครับ นะฮะตอนนี้หลายคนคือเข้าไม่ถึงนะเพราะว่าพี่น้องประชาชนกันเยอะเอาเป็นว่าส่งเสียงดังๆให้ท่านนายกอีกครั้งหนึ่ง สุดยอดมากครับพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชครับวันนี้ นะขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรี ที่แวะมาที่นครศรีธรรมราชเหมือนที่ท่านรัฐมนตรีภูมิพัฒนาวิชัยกุลครับได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ครับว่าเพราะเราเชื่อว่านายกมาแล้วการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นที่นี่
ใช่ค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชท่านมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงครับ
แน่นอน ค่ะทั้งในส่วนของสนามบินในเรื่องของการท่องเที่ยว ราคายางพาราการแก้ปัญหาหนี้สินของพี่น้องประชาชน
ครับ
การขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช การแก้ปัญหาหนี้นอกระบบนะคะ และอย่างที่ท่านนายกให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าอีก 6 เดือนจะมาดูการเปลี่ยนแปลงของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ใช่แล้วครับอีก 6 เดือนครับเราจะมาต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะฮะสำหรับท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ตอนนี้ยังฝ่าฝูงชนพบปะพี่น้องอย่างใกล้ชิดและเป็นกันเองครับ
และพี่น้องประชาชนนะคะ ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชรู้สึกภาคภูมิใจและดีใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่มีโอกาสต้อนรับนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินค่ะ ขอบคุณท่านชาไทย วงด้วยนะคะโฆษกพรรคเราค่ะพาพี่ๆสื่อมวลชนจากส่วนกลางมานะคะกว่า 50 ทีมด้วยกันค่ะ
ครับเชื่อเหลือเกินครับหลังจากนี้นครศรีธรรมราชของเรานะฮะจะต้องเป็นที่รู้จักนะฮะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับวันนี้ตลอดทั้งวันครับพี่ๆสื่อมวลชนส่งข่าวนครศรีธรรมราชทั้งวันเลยครับ
ใช่ค่ะข่าวต้นชั่วโมงข่าวหลักนะคะต้อนรับด้วยนะคะหลายๆท่านเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์นะคะที่เดินทางกันมาค่ะในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเผยแพร่ภาพทุกจุดให้พี่น้องทั่วประเทศได้รับชมค่ะและตอนนี้ยังคงไลฟ์สดผ่านเพจกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ครับ ครับผมตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะได้ไปเยี่ยมชมนะครับในส่วนของนิทรรศการนะครับที่ได้นำมาจัดแสดงนะครับภายในงานนี้ด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นบูธนิทรรศการต่างๆครับที่เป็นของดีของจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราครับและวันนี้เราต้องขอบคุณครับผู้หญิงตัวเล็กที่นั่งอยู่ในใจของพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชกันมานะครับนั่นก็คือท่านรัฐมนตรีพิมพัทราวิชัยกุลด้วยครับ
ใช่ค่ะผู้ที่ดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนและอยากเห็นศักยภาพของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชสู่สายตาคนทั่วประเทศนะคะ
วันนี้ต้องบอกว่าตอนที่รัฐมนตรีกล่าวรายงานนะครับผมเชื่อครับว่ามันเข้าถึงหัวใจ
ใช่
นะของพวกเราครับบางคนนี่น้ำตาซึมนะฮะ
เพราะว่าคำพูดทุกคำพูดออกมาจากใจของท่านรัฐมนตรีปุ้ยของพวกเรานะคะ
ใช่ครับแล้วก็ยิ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวกับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราช
รองแชมป์โลกสองสมัยครับท่านนายก
ค่ะเพราะว่าต่อไปนะคะเราจะพัฒนาโกโก้
เอาหลอดมาเลยจ้ะ
ฮาร์โกโก้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ
อันนี้ระดับโลกแล้วค่ะ
ขอบคุณ
มาเอาหลอดมานี่เอาหลอด
สุภพงษ์ชวเล่นด้วย ได้อร่อยไหมครับอร่อยครับ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะเดินทาง ลงมาเพื่อที่จะดูในส่วนของการเผยแพร่ภาพจากกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
นี่ร้อนๆกินโกโก้เย็นๆนะครับชื่นใจ นะฮะ
หายเหนื่อยนะคะ
ครับแกงไตปลาไม่ต้องแล้วนะวันนี้เพราะท่านชิมมาแล้ว
ตอนนี้ ชิมแล้วมาสิชลต้องชิมโกโก้นะคะ
ครับแต่ผมก็แอบเห็นว่ามีบูธไตปลาอยู่ด้วยนะฮะ
แล้วก็นอกจากโกโก้แล้วเรายังมีส้มโอทับทิมสยามด้วยนะคะท่านนายกส่งให้กับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วนะคะโกโก้อันแสนอร่อยจากสระแก้ว
ท่าศาลานะฮะคือที่นครศรีธรรมราชของเรานี่ก็มีการปลูกในเรื่องราวของโกโก้
ท่าศาลา ค่ะ
นะฮะอยู่เยอะเลยทีเดียวครับและแน่นอนครับว่าไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์หรือว่าจะเป็นรสชาตินะของโกโก้ที่นครศรีธรรมราช อำเภอสิชลและอำเภอขนอมฮะ
และตอนนี้นะคะก็ยังมีในส่วนของเกษตรกรนะคะที่จะมอบส้มโอทับทิมสยามให้กับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ นี่คือความอบอุ่นนะคะการต้อนรับจากพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเรียกได้ว่ามากันเพื่อที่จะต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็เชื่อแน่ว่าครั้งต่อไปนะคะเราจะมีการต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะมีในส่วนของหน่วยงานนะคะในสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมที่มาออกบูธเพื่อที่จะ
รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านนายกให้เกียรติเดินทางมา เพราะเราทราบดีค่ะ ว่าท่านจะมาพร้อมความเปลี่ยนแปลง ท่านไปที่ไหน เกิดความเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่ท่านไป ท่านไปภาคอีสานมีน้ำมีถนน ท่านไปภาคเหนือฝุ่นควัน การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องก็ดีขึ้น วันนี้ท่านมาภาคใต้ค่ะ เราหวังว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเหมือนทุกๆภาคที่ท่านไปนะคะ สำหรับนครศรีเราโดนจำกัดด้วยคำว่าเมืองรองมาตลอดค่ะ แต่ตั้งแต่มี Ignite Thailand ดิฉันดีใจมากที่ท่านสุดาวันท่านพูดถึงเมืองรองแล้วก็ไม่มีคำนี้อีกต่อไป ท่านบอกว่าประเทศนี้มีแต่เมืองหลักและเมืองน่าท่องเที่ยว นครศรีธรรมราชเราเป็นเมืองน่าท่องเที่ยว แล้วเรากำลังจะเป็นเมืองหลัก เพราะท่านนายกและท่านรัฐมนตรีค่ะ นครศรีธรรมราชเรามีความหลากหลาย เรามีพื้นที่มากมาย 23 อำเภอ เรามีภูเขา เรามีทะเล เรามีน้ำตก เรามีนักการเมืองที่มาหลากหลายพรรคค่ะ แต่นักการเมืองที่มาหลากหลายพรรคล้วนแล้วแต่เป็นพวกเดียวกัน เพราะเราตั้งใจพัฒนานครศรีธรรมราช ดังที่ท่านนายกได้เห็นว่าวันนี้มีเพื่อนสสหลายพรรคมาอยู่ที่นี่ค่ะ จากภูมิใจไทยมา2ท่านค่ะ ท่านสถาขาวขำและท่านมุกดาวันนะคะ แล้วก็มีจากพรรคพลังประชารัฐค่ะ เราอยู่ที่นี่ค่ะ เพื่อมาช่วยนครศรีธรรมราชร่วมกันค่ะ นี่คือสิ่งที่ดิฉันอยากให้ทุกท่านได้เห็นว่าความหลากหลายที่มีในพื้นที่ ก่อนหน้านี้เราโดนจำกัดด้วยคำว่าเมืองรอง แต่ตั้งแต่มี Ignite Thailand เรากลายเป็นเมืองน่าท่องเที่ยว แล้วเรากำลังจะได้ รับการยอมรับจากจังหวัดอื่นๆค่ะ เราเป็นเพชรเม็ดงามที่อยู่ในหมู่เกาะทะเลใต้ แต่วันนี้จะได้รับการเจียระไนจากท่านนายก ท่านรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง โดยใช้เวทีนี้ที่สิชล นครศรีธรรมราช เป็นโรงงานเจียระไนเพชรให้ขึ้นแหวน ให้เป็นแหวนเพชรเม็ดงามของนครศรีธรรมราชค่ะ ดิฉันเองขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างมากนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างท่านได้เห็นแล้วว่านครศรีธรรมราชเรามีศักยภาพ หวังแต่ให้ท่านนายกท่านคณะรัฐมนตรีได้พัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ดิฉันขอใช้โอกาสนี้แทนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอบคุณในน้ำใจของท่านที่สละเวลามานครศรีธรรมราช และดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางครั้งนี้ เป็นครั้งแรกของท่าน แต่จะเป็นครั้งต่อๆไปที่จะมาเยือนแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงของนครศรีธรรมราชในการยกระดับยิ่งยิ่งขึ้นไปกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ท่านพิมพ์ภัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ
และในลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านเศรษฐาทวีสินครับนายก